เทคนิคการทำน้ำผึ้งนะครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งป่า นะครับ ที่จะทำให้มัน กลับมาสภาพเดิม อันนี้แช่เย็นไว้ประมาณ ห้าเดือนหกเดือน นี่นะครับ ผมไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่า น้ำผึ้งแท้ ถ้าเกิดว่าแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วมาต้ม แล้วมันก็จะ คลายตัวนะครับ เป็นเหมือนเดิม อันนี้น้ำมันผึ้งแท้นะครับ เขาบอกว่าแท้นะครับ ก็แท้ตามเขานั่นแหละครับ แต่ผมไปดู YouTube มาเทคนิคการทำให้มันคลายตัวนะครับ อันนี้เราแช่เย็นไว้ประมาณห้าเดือน มันก็จะเป็นแบบนี้แหละขาวๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง น้ำผึ้งแท้นะครับ ใส่ขวด แต่ว่าต้องเปิดฝาด้วยนะผมเปิดฝาแล้ว เดี๋ยวมันจะระเบิด อันนี้น้ำร้อนนะครับ วิธีการทำน้ำผึ้งแท้ ให้คลายตัว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มันใช้เวลานานไหม เขาบอกว่าน้ำจะให้เดือดนะครับ ให้เดือดแต่ ใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำเนี่ยอย่าให้มันเดือดมาก ใส่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ไม่เคยทำเลยนะครับ ดูตามเขา เขาบอกว่าน้ำผึ้งแท้ก็แท้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาแท้ อ่ะใครมีวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ นี่ผมต้มประมาณ เกือบจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ น้ำก็เริ่มจะเดือดแล้วแต่ผมไม่ไม่ให้มันเดือดนะครับ ใครมีวิธีที่แบบ เก็บรักษา หรือว่าที่แบบเวลาจะทานเนี่ย ไม่ต้องมานั่งต้มอย่างเงี้ยครับ น้ำผึ้งเนี่ย ผมว่านี่โอ้โหถ้าเกิดว่าติดงานด่วนนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้กินหรอกนะครับ ไม่งั้นก็ตกงาน น้ำอุ่นๆนะครับ น้ำอุ่นๆเลย เห็นดูในคลิปนะครับ ก็ดูเลยทำตามเขา นี่เกือบชั่วโมงหนึ่งเกือบจะครึ่งครึ่งชั่วโมงอะ ที่ผมถ่ายคลิปมานี่ อืมนะครับ มันก็เริ่มมันก็เริ่มเออ เริ่มละลายแล้วแหละนะครับ แต่ว่าผมว่ามัน มันไม่ทันใจนะครับ ถ้าน้ำเดือดๆเกินไปก็กลัวมันแตกอีก อย่างนี้ผมว่าโอ้ จะทันกันไหมครับนี่ ราดให้มันร้อนนะ ใครมีวิธีที่เก็บรักษาที่ดีกว่านี้ ก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ นี่แช่ตู้เย็นนะครับ แช่ตู้เย็น แช่ไว้สี่เดือนห้าเดือน ประมาณนี้ แต่เวลาจะกินนี่ สมมติว่าเราอยากจะกินเอามากินเงี้ยมัน ผมว่าวิธีนี้มันมันไม่ค่อยเข้าท่านะ เก็บแบบเนี้ย มีใครมีวิธีเก็บที่ดีกว่านี้บอกด้วยนะครับ ที่ไม่ต้องแช่เย็น มีไหม น้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งแท้ แท้ไม่แท้ก็ไม่รู้นะครับ คนรู้จักกันเขาบอกแท้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์แท้ก็แท้นะครับ